นะ
ไตเติ้ลอะไรกวาดวัดกู้ศรัทธาถึงเวลาสังคายนาพระพุทธศาสนาโอ้โหยาวมาก
นะ เนี่ยคำหลังเนี่ยแหละ เป็นคำที่ดูเหมือนจะฟังแล้วก็มัน มันคุ้นๆแต่ก็ไม่ได้ถูกนำมาพูดถึงแล้วก็
เวลามีเรื่องทีก็พูดที
พูดทีหนึ่ง
อ่าแล้วก็เงียบ
นะ นะแต่ไม่ได้มีการลงลึกว่าเออเราจะต้องเริ่มต้นสักทีหนึ่งผมเนี่ยทันทีที่มีพระบรมราชโองการนะประกาศนะ ยกเลิกการ ตั้งสมณศักดิ์พระสงฆ์อะไรทั้งหลายแหละเนี่ย ผมก็มานั่งลำดับเรื่องในพี่โก้นะว่าโอ้เนี่ยเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เคยได้ยินได้ฟังตั้งแต่บวชเณรเล็กๆอยู่ในวัดจนกระทั่งศึกษาลาเพศออกมาแล้วก็มานั่งทำข่าวอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม
ข้อครั้งนี้แหละครั้งแรก นะที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะเช้าโชว์ในวงการของสงฆ์นะผมใช้คำอย่างนี้ก็แล้วกันนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นผมส่องเข้าไปในกลุ่มรายวัดต่างๆเนี่ยคือมีแต่สาธุสาธุ
อืม
และเป็นการสาธุที่น่าจะต้องถ้าพูดภาษาชาวบ้านต้องแช่แข็งไว้สักระยะหนึ่งไม่ต้องมี
อืม
นะฮะเพื่อที่จะนำไปสู่สิ่งที่ผมตั้งเป็นประเด็นแรกเนี่ยพระท่านต้องกวาดวัดนะ
อืม
ต้องกวาดวัดและสำรวจตรวจสอบนะวัดปฏิบัติทั้งหลายแหล่เพื่อที่จะให้ พิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเราอะนะบริสุทธิ์ผุดผ่องจากนั้นนะศรัทธาผู้คนทั้งหลายก็จะกลับคืนมา สิ่งที่รัฐมนตรีสุชาติตันเจริญธรรมพศกำลังคิดแล้วก็จะออกกฎหมายสามวาระเมื่อสักครู่ที่ผมบอก
อันนั้นมันปลายเหตุ
มันปลายเหตุ
อืม
นะฮะสาเหตุต้นตอนั้นนะคือ เรื่องของปัญหาที่เราพูดถึงกันมาตลอดและไม่เคยทำนะและก็ไม่ได้คิดว่ามีใครจะเริ่มต้นสักทีคือสังคายนาพระพุทธศาสนา
เป็นนิสังคายนายังไงไม่ใช่สังคายนาพระไตรปิฎกถูกไหมคนละเรื่องกันนะ
หลายอย่างเนี่ยผมย้อนให้ฟังนิดหนึ่งกว่าที่ผมจะตั้งใจมาพูดกับพี่โก้เรื่องนี้เมื่อคืนเนี่ยผมเซิร์ชเข้าไปดูเลยนะ
อืม อืม
ว่าการสังคายนาพระพุทธศาสนาเนี่ยตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาจนถึงวันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนะฮะ
อืม
มีการสังคายนาพระพุทธศาสนามาแล้วเก้าครั้งสมัยพระพุทธองค์ยังอยู่เนี่ย
ฮะ
นะฮะ
ฮะ
ยังมีการสังคายนาพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นเพื่อที่จะชำระสะสางเรื่องพระธรรมวินัยในเบื้องต้นก่อนในขณะที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่นะฮะ
อืม
ถัดมาหลังพุทธปรินิพพานไปแล้วเนี่ยก็มีการสังคายนาเป็นครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งกับครั้งถึงสามครั้งเนี่ยเกิดขึ้นที่อินเดียนะฮะครั้งที่สี่ถึงเจ็ดเกิดขึ้นที่ศรีลังกา
อืม อืม อืม
ครั้งที่แปดกับครั้งที่เก้าเกิดขึ้นที่ประเทศไทยครับ
อ๋อเหรอ
ประเทศไทยเนี่ยครั้ง
พศไหนพศไหน
พศสองพันยี่สิบเกิดขึ้นครั้งที่แปดที่จังหวัดเชียงใหม่พระเจ้าติโลกราช
โอ้โห
นะเป็นองค์อุปถัมภ์ในการที่จะสังคายนาพระพุทธศาสนา
อ่าอ่า อ่าอ่า
ถัดจากนั้นเว้นว่างมาอีกนานเนี่ยเกิดขึ้นที่กรุงเทพสมัยรัชกาลที่หนึ่งปีสองพัน
อืม
สามร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยผมไปลื้อไปนี่มาเพราะฉะนั้นจาก
อืม
สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นะมาถึงวันนี้
อืม
สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านมา สองร้อยสามสิบเจ็ด ปี
อืม
ยังไม่เคยมีการสังคายนาพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังทั้งๆที่วัดปฏิบัติเอ่ยหลักธรรมคำสอนเอ่ยสารพัดอย่างเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นปัญหาซึ่งหลายคนก็มองว่าต้องปฏิรูปต้องปฏิสังขรณ์แต่หลายคนบอกมันต้องสังคายนา
อืม
การสังคายนาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลายหลายอย่างในสมัยพุทธกาลเรื่องของหนึ่งในที่ผมย้อนไปก็คือมีการนะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมคำสอนเพื่อที่จะให้
ก็ต้อง ก็ต้องแยกเป็นเรื่อง
นะ ในขณะ
คำว่าสังคายนาเนี่ยไปดูเรื่องหลักพระธรรม
นะ อ่าหลักธรรมคำสอน
อันนี้ก็สังคายนาพระไตรปิฎกอะไรอย่างเงี้ยว่า
ครั้งแรกที่ทำก็เพื่อที่จะให้พระพุทธเจ้าที่ทรงพระชนชีพอยู่เนี่ยได้มีการตรวจทาน
อืมอืม
เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งทั้งหลายแหละเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่
อืม
พอหลังพุทธปรินิพพานไปแล้วก็ทำขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะรวบรวมให้มันเป็นแบบแผนอันเดียวกันอยู่ในที่เดียวกันเป็นหมวดหมู่และก็ใช่
อืม
นะฮะถัดจากนั้นมาก็หลายๆเรื่องมีคนปลอมบวชบ้างมีการบิดเบือนคำสอนบ้างมีการแตกแยกในหมู่สงฆ์บ้างสารพัดอย่างรวมความทั้งหมดเนี่ยมันเป็นปัญหาเพื่อที่จะมาชำระสาสางและก็รักษาพระพุทธศาสนาให้สืบทอดกันไปนานๆ
ก็พูดง่ายๆ เอ่อหลักๆก็อาจจะสัก หลักสักสามก็คือเอ่อสังคายนาพระธรรม
อ่า
สังคายนาวัด
วัดปฏิบัติเรื่องบทบาทพระสงฆ์ทั้งหมดนาทีเนี้ยต้องรวมความตรงนี้ด้วย
อ่า อ่าก็อันนี้ก็คือบทบาทพระสงฆ์
อืม
สุดท้ายก็คือเรื่องของวัดเลยจะบริหารวัดจัดการวัดกันยังไง
อืม คือที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันไม่ได้ลงลึกไปถึงอ่าอ่าเรื่องหลักธรรมคำสอน
อืม อืม
อ่าเรื่องอ่าวัดปฏิบัติของพระสงฆ์
อืม
อ่าเรื่องบทบาทของพระหรือแม้กระทั่งการจัดการศึกษา
อืมอืม
เนี่ยสามสี่ข้อหลักๆเนี่ยผมว่าถ้าเอามามัดรวมกันแล้วก็มาทำการสังคายนาพร้อมกันซะทีเดียวจะได้มีหลักไงเมื่อมีปัญหาครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะอย่าเพียงแค่แก้ปัญหาปลายเหตุอย่าเป็นเพียงแค่จะปฏิรูปเหมือนกับที่สังคม
อืมอืม
ทางฝ่ายชาวบ้านกำลังทำอยู่นะสังคายนาแล้วก็ทำเป็นกิจจลักษณะเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเป็นทางการสักทีครั้งที่สิบเกิดขึ้นในพศนี้น่าจะงดงามครับพี่โกครับ
ไปอยู่ในรัชสมัยของรัชกาลที่สิบด้วยอ่า
ในสมัยรัชกาล ที่สิบด้วยและเป็นการสังคายนาพระพุทธศาสนาครั้งที่สิบนอกจากจะเป็นพุทธบูชาแล้วยังเป็นการร่วมกันจรรโลงพระพุทธศาสนาให้สืบ
แต่นี้ทีนี้ใครจะเป็นเจ้าภาพ
ก็ที่ขยับกันอยู่เนี่ยนะฮะเริ่มไปสิครับ นะฮะ
อืม
มีตั้งเยอะแยะมสจะเสนอเองไหม
อืม
นะฮะหรือว่าสำนักพุทธจะ กราบถวายมหาเถรสมาคม
อืม
หรือนะฮะคุณสุชาติตันเจริญไม่แน่ใจถ้าฟังเราพูดอยู่ณเวลานี้
อืม
เสนอตัวเลยแล้วก็
อืม
ทำเป็น นำเสนอไปเป็นขั้นเป็นตอน
เสนอแผนอ่า
เป็นเสนอแผนไปเลย
อ่าอ่า
เนี่ย และมันได้จังหวะเวลาและก็เหมาะกับโอกาสที่จะต้องทำด้วย
เพราะไม่งั้นก็อย่างที่เราพูดกันนะนะก็เมืองไทยอ่ะข่าวเฉาข่าวอะไรพวกนี้มันเยอะพอถึงเวลาเดี๋ยวก็เงียบไปแล้วก็แล้วก็อีกสักพักก็เกิดเรื่องอีกแล้วก็มาพูดกันอีกใช่ไหมดังนั้นคุณมนตรีมองว่าเฮ้ยก็ทำให้มันเป็นกิจจะสักทีใช่ไหมอืม
ทำเป็นกิจจลักษณะแล้วก็เป็นจังหวะที่จะได้ทำโดยที่แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ
ซึ่งซึ่งแนวคิดอันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาแก้แค่กฎหมายอย่างที่คุณสุชาติแกมองอย่างเดียวใช่ไหมก็คือ
โอ้
ถือโอกาสดูมันทั้งหมดองค์รวมเลยใช่ไหมอ่า
อืม อ่านี่แหละ